กตรงนี้นะครับเป็นโรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้ห้วยจันทร์ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษให้เรา เลี้ยวขวาไปนะครับคุณผู้ชมครับ เลี้ยวขวาเพื่อไปยัง น้ำตกห้วยจันทร์นั่นเองนะครับ ครับเลี้ยวขวามานะครับ เมื่อเลี้ยวขวามาแล้วก็ตรงเข้าไปเลยนะครับ ถ้าจะไปตัวที่ลานจอดรถของน้ำตกให้ตรงไปนะครับแต่วันนี้ผมจะพาเลี้ยวเข้าไปยัง ด้านบนของน้ำตกนะครับคุณผู้ชมครับเลี้ยวไปในทางนี้แหละครับ นี่ครับเลี้ยวตรงวัดป่าพลานยาวนี่นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปชมด้านบนของตัวน้ำตกนะครับ นี่คือทางไปน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับบอกคุณผู้ชมก่อนว่า เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเข้าไปในป่านะครับเป็นเส้นทางหฤโหดนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวที่ทำการ ของน้ำตกห้วยจันทร์นะครับตัวที่ทำการของน้ำตกห้วยจันทร์จะมี ถนน ลาดยางเข้าไปแล้วก็มีลานจอดรถอย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ที่ผมขับรถมาเส้นนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมมาดูด้านบนของน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ ซึ่ง ด้านบนของน้ำตกห้วยจันทร์นะครับจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว มานะครับหรือไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวรู้จักนะครับยกเว้น ที่คนในพื้นที่เท่านั้นนะครับถึงจะรู้จักนะครับว่าตรงบริเวณนี้เป็น ทางทางผ่านของตัวน้ำตกห้วยจันทร์นะครับถ้าในคน ถ้าเป็นคนในพื้นที่นะครับอย่างเช่นคนขุนหาญคนอำเภอขุนหาญคนแถวๆเนี้ยเขาก็จะรู้จักนะครับว่าตรงนี้มีน้ำตก แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวมาจากที่อื่นก็จะมุ่งตรงไปยัง ตัวน้ำตกเลยนะครับตรงที่มีร้านค้าร้านขายของมีลานจอดรถอย่างดีเลยนะครับทางด้านโน้น แต่ตรงบริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมจะยังเป็น ทางลูกรังแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีลานจอดรถนะครับนี่ลานจอดรถจะต้อง อ่ามาจอดตรงนี้นะครับนี่อย่างเช่นผมจะมาจอดอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ลานจอดรถจะต้องมาจอดตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับโอ้โหน้ำไหลแรงมากนะครับคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวจะพาไปดูน้ำตกนะครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับ